อะไรนะ
สับปะรดปอกส่งโรงงานคือสับปะรดปอกส่งโรงงาน
อ๋อ แล้วไอ้ของผมไอ้แม่ผมไม่ใช่คือไม่ใช่หรอกเห็นเขาปลูกเยอะที่บ้านผมเขาปลูกกันพอสมควร
อ๋อที่นู้นฝนมันจะดีกว่านี้แล้วผลผลิตน่าจะได้ดีกว่า ที่นี่แรง
ที่นู้นเออที่นี่แรงอีก
แรงมาก
และทีนี้ไอ้ส่งอะผมส่งไงถ้าว่าผมวันนี้ยังไม่ปลูกอะแต่คุยเรื่องผลผลิตก่อนถ้าผมมีผลผลิตผมเอาไปยังไง
อ๋อมันมีที่รับซื้อยิ่งจะอยู่ทางสุราษฎร์ก็ลงไปพัทลุงไง จุดรับซื้อพัทลุง
อยู่พัทลุง
ครับพัทลุงทำไมพัทลุงประมาณที่นี่ จะเดินทางไกลหน่อยแต่ก็แรงขายไม่ต้องกลัวเลยโรงงานโอ้แถวนี้ก็ทำกันเยอะแยะ
เมื่อกี้รถปิกอัพไปพลิกอยู่คัน
เลยบรรทุกอะไรขับรถไป
กับรถ
เลยที่ไหนนะ
ก่อนถึงเนี่ย
ที่สามร้อยยอด
เออแต่เออดาบยอดข้างถนนนี่เลยลง
อ๋อ เลย
คันนึงเห็นจอดกันดูกันเต็ม
อ๋อ
นุ๊กไปเอาไว้ใครนุ๊กที่สั่งไว้นุ๊ก
ฮะ อะไรฮะ
หน่อสับรถนะ
อ๋อนั่นเอาไปปลูกในไร่ครับ
อืม
อย่างนั้นที่จะขายผมอย่างนั้นเหรอ
มันจะมีเล็กกว่านี้อันนี้ของผมมันเป็นต้นไปปลูกในที่ฝรั่งแล้วตกลงกันว่าต้องถอนออกอะ สับปะรดจะบังคับลูกได้แล้วนะโอ้โหต้นตอนนี้
อ๋อ
เริ่มถอนออกขาดทุนหลายแสนมันไม่ใช่ได้กำไรนะขาดทุนนะ
อ๋อนี่ เราขาดทุนจะ
มันต้องมันต้องงัดออกมาแล้วก็
จ้างจ้างจ้าง
เอาไปปลูกใหม่ จากทำไป ตก70%แล้วหมายความว่าอีก5 เดือนได้รับเงินแล้วอ่ะ
ค่ะ
ก็ต้องเอาออกหมดเลย
อืม
เออขาดทุนหลายแสนฝรั่งนี่พูดยาก
โอ
ตกล้งกันไม่ได้มันมีที่อยู่ในพื้นที่ของหมู่บ้านผมนี่แหละ
แล้วตรงนั้นผู้ใหญ่บอกผมตรงนู้นเป็นออฟฟิศ
ที่
พื้นที่ตรงไหนออฟฟิศที่นัดผมไป
อ๋อเนี่ยเป็นไม่ใช่ออฟฟิศที่เขาทำนออยู่
อ๋อ
อ๋อข้างนอกตรงข้างนอกโน้นใช่ไหม
ราคาไม่แพงเนี่ยข้างในเนี่ยไปทางเนี้ย
อืม
ไปอยากจะให้วิ่งดูกันไป
เดี๋ยวนั่งก่อนนะคุยนะคุยต้องรีบเลย
เดี๋ยวเพื่อเข้าไปไหนคลิปนะเดี๋ยวผมประสานเดี๋ยว
อ๋อเผื่อเขาไปไหนก็
เออ เผื่อเขาจะไปหาธุอะไร
ได้ได้ได้เราคุยดูก่อนไม่ต้องรีบ
เขาก็อยู่
ผมอยู่นี่ครึ่งวันเดี๋ยวนี้
อ๋อ